นี่ โอ้ย สองดอก โอ้ดอก ขาวอ้วนขนาด ได้อยู่เจ้ากรอบอยู่ สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าขึ้นเขาหาเห็ดอีกเจ้า วันนี้ป้ามาดอยใหม่ นะเจ้า ดอยนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรก ขึ้นสูงเลยเจ้า ตอนนี้ยังมาถึงป่าเห็ดเลย บ่ฮู้จะมานก่อนนะเจ้า ฝนตกพรำๆเหมือนเดิมเจ้า เจอแล้วเจ้า เห็ดผึ้งนะเจ้า เห็ดผึ้งเหลืองนะเจ้า แกงก่อเจ้า อืม เหลืองเห็ดผึ้งเหลือง
เราตามสันไปด้านนี้ฮะ ไปด้านไหน
เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า อีกหมู่นึงเห็ดเริ่มบานนะเจ้า เห็ดผึ้งเหลือง แต่ดอกก็ งามอยู่ เหมือนตันได้เท่านะเจ้า ถ้าตะวาหมอๆนะเจ้า อันนี้แกงหวานนะเจ้า เห็ดขมิ้นและเห็ดมันปูเจ้า บรรยากาศ สวยงามขนาดเลยเจ้า ตอนนี้อยู่ที่สูง อยู่ในหมอกเลยเจ้า จะเห็ดเจ้า เห็ดผึ้งข้าว ดอกเดียว วันนี้เห็ดค่อนข้างจะบานนะเจ้า แต่ทางขึ้นมาค่อนข้างจะจะยากแล้วก็สูง นี่เห็ดผึ้งเหลือง อยู่หันแหมฟังหัน แต่ดอกบัวอมน้ำนะเจ้ากินได้อยู่
ไฮโลออกอยู่เมื่อวานก็ได้อยู่ลุ่มนั่นน่ะลุ่มที่แม่เดินไปแหละ เมื่อวานก็ลงไปอยู่
นี่ นี่โอ้ ดอกน้อยๆกำลังงามเจ้า
ผมผมยังไม่รู้
แล้วเออหัวรถจะได้ โอ้ยดอกนี้เท่า ไว้ทำเชื่อเจ้า อันนี้ก็เท่า ไว้ทำเชื้อ เป็นเห็ดสีขาวๆเจ้า เห็ดผึ้งไข่เจ้า โอ้ เป็นราเจ้านี่มัน ไม่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ จับมามันจะนุ่มๆเลยเจ้า นี่มันออกเขียวๆนี่บ่ได้ละ ดอกนี้เออดอกนี้ได้เจ้า ถ้ามันดีมันจะกรอบๆหน่อยแต่ว่าปลานี้แพงไม่แน่ใจนะเจ้าว่ามันขมหรือเปล่าเพราะว่าแพงเพิ่งมาครั้งแรกนะเจ้านี่ที่ดอกงามเนาะ อีกสองดอก นี่มออยู่ นี่ อันนี้เห็ดผึ้งทหารเจ้า รสชาติจะออกขมหน่อยนะเจ้า แต่ว่าเอาไปลวกสักน้ำสองน้ำแกงได้นะเจ้าแต่คนอีสานบางคนชอบเอาไปก้อยเจ้า อีกดอกใกล้ๆกัน เป็นหมู่เลยเจ้า อ๋อเห็ดเท่า เท่าหมดละนี่นะ นี่เสียดายเจ้าเป็นรา เยอะ ราหมดเจ้า โอ้
เรียกขึ้นมาด้านบนก็ได้ แต่ก่อยขึ้นเรียบขึ้น
ถ้าจะมาดูแตะเนาะรัวกันจริงจริง
โอ้ที่นี่เดินกันอย่างเงี้ยแล้วครับ
มันชิ้นเสร็จแล้ว
วานก็ไปดูเว้นสองวันไปดู
นี่ ดอกกระลักน้อยเจ้านี่แกงพอแกงเลย นี่อันนี้บ่ได้นะ
เหมือนจะเห็ดไข่เลย
นั่น
ใช่ปะ
อันนั้นเห็ดละโงกดอกนึงไข่นึง
อืม แม่เดินข้ามไข่เห็ดละโงกเลยนั่น นั่นนะขาวอยู่นะ
แม่นจ้า
แม่น
ใช่
ใช่อยู่เจ้า
ไข่เลย <laughs> โอ้
กำลังเป็นไข่ โอ้ยขาวเลยเจ้า เป็นหมูเดี๋ยวเดี๋ยวทางมันลื่น โอ้ยเสียดายพี่น้อง ดอกงามเป็นราเจ้า เออดอกนี้ได้ ปาดเยอะหน่อยนะเจ้าประมาณนะ อ๋อดอกนี้เป็นรา มาที่หานะเจ้า นี่ เขาชันหน่อย หาตามไหลเขา เดี๋ยวนี้ ขาวๆเจ้า โอ้ดอก ขาวอ้วนขนาด ได้อยู่เจ้ากรอบอยู่ อยู่ข้างบนอีกสาม ดอกสามดอก โอ้ มีแต่ดอกงามๆ จะดอกขาวอ้วนใหญ่ๆเลยเจ้า มีดอกน้อยตัวเลย โอ้ยแต่ดอกนี้บรอดจะเป็นรานิ่ม แต่อยู่ โอ้เสียดาย เห็ดละโงก บานเจ้า บานบานก็กินได้นะเจ้า เอาไป ไปใส่ใบตองแอปเนาะ อาจจะเข้าท่าอยู่ เอาข้างบนมันเจ้า ออกที่ชันนะเจ้าอันนี้ เดี๋ยวเอาไปเพนก็จะ ไปหักขาประมาณนี้นะเจ้า เก็บตรงนี้ก่อน เฮ้ยขาหัก เสียดายเนาะมาช้า ตุ้มไม่ได้ได้เฮ็ดบ้านก็ได้นะเจ้าเนาะ ยอดบนเลยเจ้า โอ้ยปีหน่อย บรรยากาศอยู่ข้างบนเนี่ย ข้างล่าง
มองเห็นไปสามจังหวัด
โอ้ย
หนามันมา
ตอนนี้อยู่พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะเจ้าฝั่งนู้นนะพะเยานะเจ้า ฝั่งนี้เป็นทางภูชีฟ้าเจ้า
ก็มาอีกฝั่งนึงเลย
อันนี้
เดินไกล
ภูซางนะเจ้าที่แบงเคยไปหา ทางโน้นเป็นพะเยานะเจ้าเชียงคำ โอ้ย วันนี้ขึ้นมาแบบ สูงเลยเจ้าโอ้ยบรรยากาศ
ผมจะเดินอ้อมโลก ใช้เวลาวัน
เจอเห็ดผึ้งเจ้า ผึ้งดำ ผึ้งทหาร น่าจะเป็นเห็ดผึ้งไข่เจ้า มีกี่ดอกเนาะเห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้งทหาร ตัวขาอ้วนมากเจ้าเห็ดผึ้งชนิดนี้รสชาติออกจากขมน้อยนะเจ้า เอาไปต้มน้ำสักรอบหนึ่งถ้าไปแกงคือต้มเคี่ยวน้ำก่อนเหมือนเราต้มหน่อไม้นะเจ้าแล้วค่อยแกง ลำอยู่เจ้าเนาะคนต่างอีสานหรือปอไทยบ้านมากเอาไปก้อยเจ้า นี่อีกดอกนึง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งดำเจ้าปาดมามันเขียวๆสักกำเดียวจะขมเอ้ยสักกำเดียวมันจะดำนะเจ้าอันนี้ กินล้ำนะเจ้าบ่ขม อีกดอกนึง อันนี้เห็ดผึ้งดำ นะเจ้า ดอกใหญ่มาก อืม เห็ดผึ้งไข่เจ้า บางทีก็ห้องเห็ดผึ้งข้าวเจ้าเห็ดผึ้งฝ้าย ป่านี่เห็ดผึ้งไข่ลายอยู่เจ้า แต่ว่ามัน มันจะเป็นบานแล้วก็เป็นราเป็นส่วนใหญ่ หญ้าหน่อยเด้อ เห็ดผึ้งหอมนะเจ้าหรือเห็ดผึ้งเข้าขาคน อันนี้รสชาติดีนะเจ้าบ่ขมนะเจ้า ดอกเหนียวหน่อย เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า ดอกนึงเห็ดผึ้งขาลายเจ้า นี่ เห็ดแดงเจ้า ใจกำลังงามเลย เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า เห็ดผึ้งขาลาย ที่ดองเจ้า นี่ หลังอีกดอก หลายอยู่นะเจ้าแต่ว่ามันยุบ ช่วงเห็ดยุบเห็ดวาย อันนี้เห็ดผึ้งขาคน ดอกบานก็จริง แต่ว่า แกงได้อยู่เจ้าดอกค่อนข้างมันเหนียวบ่ค่อยเละง่าย แกงนี่บ่ขมนะเจ้า ตรงนี้ อันนี้เพิ่งไข่เจ้า เพิ่งไข่เจ้า ได้กัน อันนี้ให้พึ่งเข้าเจ้า ดอกกำลังจีเนาะ เห็ดผึ้งเหลืองนะเจ้าถ้าจะมาพิษข้างล่าง ดอกได้งาม
แต่คือหมูเนี่ยพริกอย่างนั้น ถ้ากล้าลองนะ ลองไม่ ทะลุไปได้ไหม ไปได้ทั้งหมด
เห็ดแดง
เดินหาไปหามาแล้วก็มาทางเดียว
กำลังออกเริ่มออกเจ้า
ถูกไหม ระวัง
ดอก โอ้ดอกนี้เหี่ยวๆเนาะ
เก็บทิ้งอ่ะยังไม่ถึงเลย
เห็ดผึ้งข้าวเจ้า
บนบนเหลือง
ดอกบานแล้วได้เยอะเจ้าแกงมันล้ำอยู่เจ้า สองดอก เห็ดเท่าเลยเจ้าม้วยมาได้ เอออันนี้ได้อันนี้แข็งอยู่ ดอกนี้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแต้นะเจ้า คล้ายกับเห็ดขมเนาะแต่บ่ใช่
เหลืองเหลืองนี่นะ
รสชาติมันบ่ขมนะเจ้า
มันดอกมันดอก
มันไม่ขมเลยมัน ออกจืดๆเจ้า นี่ผึ้งแต้ เจออีกแล้ว สามดอกนี่งามเจ้า นี่ โอ้ย โอ้ยนี่หลังนี่แหมเจ้า อีกดอกนึง สี่เลย นี่ นี่แหม สองดอกเจ้าโอ้พี่น้อง ฮั่นเป็น อีก หาต่ออีกสักหน่อย นั่นนี่ สามดอก นี่อีกสองดอก อีกดอกนึงเจ้า เดินผ่านเจ้าโอเค เดี๋ยวทั้งหมดนี่ดอกของเจ้า ดอกเกี้ยวไง ดอกงามๆเนาะ ว้ายหัว เป็นน้ำอะไรว่าคว่ำเอาน้ำออกนะ ไป แต่กินได้อยู่ ดอกนี้ สองดอกเจ้า เห็ดแดงโก แดงใหญ่นะเจ้า หน่อยหน่อย ดอกน้อยๆเจ้า สองดอก เห็ดกำลังเริ่มออก ก้อยเคลียร์นะเจ้าเคลียร์แห้งก็เพื่อไปโดนมันเนาะโดนดอกน้อยแต่มันก็ดูมัน นี่ อีกสองดอก โอ้ย ดอกแบบจีเลยอะ สองดอก ใกล้กันอีกดอกนึงดอกกำลังงาม สามดอก ว่าจะเผื่อมันมีเนาะ นี่ ดอก เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า
ก็ช่วงก่อนผมก็ขายได้สองปีก่อน
นี่
ปีที่แล้วได้เจ็ดหมื่นกว่าบาทขนาดไม่มีเวลานะ
เห็ดผึ้งแต้เจ้า
อืม สุดยอดเลย อยากสูงสูงนี่ ผมอยากได้เห็ดผึ้งนี่แหละ
ในเห็ดพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ย
เออเห็ดผึ้งนี่แหละโทษดู
นี่ดอกนึง ใจก่อน นี่อีกดอกเจ้าใกล้ๆกัน มันออมออกเป็นหมู่นะเจ้าต้องหาดีๆนี่อีกดอกนึง
อืม ก้อนนี้ ตรงนี้น่าจะยังไม่ได้เดินกัน
ใช้ดอกนึงครับ
เห็ดตะไคร้เห็ดด่านเจ้า ดอกนึง สองดอก ใกล้กันอีกดอกนึง ดอกน้อยก็มีนะเจ้า อีกดอกนึงเจ้า ดอกนึง เห็ดด่านนะเจ้าเฮ้ยดอกนี้เอากระดอกละ ดอกนึง ดอก อีกดอกใกล้ๆกันเจ้า บานในดอก ดอกงามเลยเจ้า เต็มตะกร้าพอดีเจ้าเนาะ
ไว้เนี่ย ไปเหลือง
ฮัลโหลเจ้าตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะเจ้า
บอกว่าถ้ามันมีราคา
จะใครดอกเจ้า ดอกงาม ขาปิ๊กนะเจ้า เอาละเจ้านี่ กลางแดดแล้วนะเจ้าผลงานทำแพงไว้นี่เจ้าเนาะลุงเขามาก็จะเป็นอันนี้ได้เป็นเห็ดผึ้งนะเจ้าผึ้งแต่หลายชนิดอยู่นะเจ้าเห็ดก็อยากจะเริ่มบานนะเจ้าเนาะดอกตุ่มๆก็พอมีให้ได้เก็บอยู่เห็ดก็แดงดอกตุ่มๆเห็ดละโงกนะเจ้าเห็ดตะไคร้เจ้าถือว่าหมานอยู่นะเจ้าเนาะเกือบเต็มตะกร้าพอเลยนะเจ้า เห็ดก็ถือว่าหมานอยู่นะเจ้า นี่เกือบเต็มตะกร้าเลยเนาะ พิกัดวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะเจ้า วันนี้ก็ขึ้นดอยไปสูงสูงเลยเจ้าเนาะ ถือว่าได้ประมาณอยู่ เอาละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะเจ้า หากมักหากชอบจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฮักบ้านนาตัวนะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวเมื่อบ้านละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
กลางแดดฮ้อนนะ